วันนี้ก็มาอยู่ในสัปดาห์อัปเดตของพืช vs Brainrot นะเนี่ยยังไม่อัปเดตเลยแต่เขาก็เปลี่ยนพวก UI ของพืช อะไรมากมายแล้วนี่อันนี้แตงโมแล้วก็เป็นฮาโลวีนฟักทองนะครับ เหมือนว่าจะมี Brainrot ใหม่มาเขาเพิ่มเข้ามาแล้วมีตัวแรดแล้วก็ ตัวอะไรอีกนะตัวถือกระเป๋านี่แหละน่าจะมีเยอะอยู่อะใช่อันนี้ก็จะเป็นการ์ดนะครับผมได้ละ จะลองเปิดเลยแล้วกันนะอ๋อต้องรออีก1 ชั่วโมง6 นาทีถึงจะเปิดได้นะครับ เอ้ยเท่นะ ได้ feel แบบเปิดแบบการ์ดโปเกมอนเลยนะ โคตรได้ feel เลยแล้วผมเป็นคนแบบชอบเปิดการ์ดด้วย นำสุ่มกาชา แล้วก็เกลือเหมือนเดิมนั่นแหละ พูดทำไมวะเมื่อเขาจะอัปเดตอันนี้มาด้วยนี่นะครับ แต่ละแถวเราจะมีเขารวม DPS มาให้เราอันนี้ก็ 47,400 30,000 60,000 30,000นี่นะก็ดีนะถึงว่าแบบเราจะได้กะ damage ถูกเหมือนว่าการ์ดนะจะแบบพวกบวกสถานะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมบวก damage พวก Brainrot เอ้ย พวกพืชใช่บวก damage พวกพืชแล้วก็อาจจะเพิ่มโชคอะไรอย่างงี้น่าจะแนวนั้นนะครับการ์ดเราก็รอไอ้มีนัดบิวเลยแล้วกันนะ เราไม่รู้จะทำอะไรละเอาละครับเหมือนว่าที่ฟิลเราจะหายไปนะ ไปอยู่ที่ไหนหรออยู่ในโซนนี้ใช่น่าจะเอาการ์ดมาแทนครับที่วางการ์ดมาแทนตัวฟิล ตรงนี้เอาละครับเหมือนว่าจะมี rebirth ที่7มา ใช้ตัวอะไรอะจิ้งจอกเหรอแมวอ๋อแมว แมวกลับบ้านนะครับ rebirth ที่6แต่มันขึ้นว่าที่7งงว่ะอะอย่างว่า 1M อันนี้ควรเก็บไว้นะ ไม่ควรหรอกมั้ง เออเราควรเก็บไหมวะเนี่ยแต่ก็ตัวใหญ่นะน่าเก็บเหมือนกันนะไหวไหม ล้านหนึ่งเลยนะ เก็บไว้กันก็ได้ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันเอาเลือดเท่าไหร่อ่ะอ๋อ 400,000ไหนไหนขอดูหน่อยตัวใหญ่ๆใส่ลงนี่ไง400กว่าโลบวก600เองเหรอ น้อยน้อยจัดอะโอ้โหโคตรใหญ่อะอีก50 นาทีนะครับ การ์ดอีเวนต์จะมา เราเปิดไม่ได้เราเปิดเลยนะครับนี่ก็จะเป็น Brainrot ที่ผม ได้ประมาณ1 ล้านนะ67ใช่ เป็นแบบที่แบบ เยอะที่สุดใน Brainrot ปั๊มเงินผมละในคลังปั๊มเงินผมนะ คือ400,000ต่อวิ450,000ต่อวิอะ เลือด1 ล้านแล้วก็มีตัวหนึ่งที่มัน10 ทีมั้ง ผมตีไม่ไหวนะครับก็เข้าบ้านไปแล้ว ใครที่ทันก็โชคดีนะครับน้องผมก็ทันอยู่นะ น้องผมได้500,000ต่อวิก็เก่ง แต่ผมได้น้อยอ่ะ ใครที่ไม่ทำก็เสียดายนะครับหาเราดูกันว่าอัปเดตนี้จะมีอะไรอีกไหมอีก2 นาทีสต็อกจะกระหน่ำพร้อมแล้ว เตรียมยังเฮ้ยมาแล้ว2 อัน คุ้มคุ้มมาแล้ว2 อัน เอ้ยเห็ด ทันไหมนะ โอเค ต่อไปมะม่วง mango มาแล้วมาแล้ว วิสองอันนะปากค้างไปเลยเนี่ยนั่นน่ะเรารออีเวนต์ค่อยปลูก67 67ทันไหมนะ โอ้เราไปน้ำแข็งไม่เจอแล้วกัน อืมอืม อืม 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 ก็เสร็จแล้ว ยัง แต่ละ เท่าไหร่ อุ้ย200,000เฮ้ย2 วิ เปิดได้ยัง เปิดได้แล้ว เฮ้ยโอ้ย ฉีก โอ้ฟิวโคตรได้อะ อะไรเนี่ย อันนี้เพิ่ม damage เฮ้ยระบบการ์ดโคตรดี ด้านไหนการ์ดอะ อ๋อนี่ไงตรงที่ฟรีกว่าอะเฮ้ย แล้วครับอัปเดตนี้ก็เป็นอัปเดตการ์ดนะ ผมก็เปิดการ์ดไปแล้ว นี่การ์ด นี้คือการ์ดอะไรอ่ะอ๋อเหมือนว่าถ้าเราฆ่าไปหลอด50ตัวเขาจะเรียกสายฟ้าแล้วก็ มาโจมตี ไปหลอดแบบสุ่ม5ตัวแล้วสร้างความเสียหายประมาณ10,000นะครับ ใช่ เอ้ยอันนี้น่าสนใจโอ้โหอันนี้ไม่ต้องอ่านเลยนะครับก็คือเขาจะเพิ่ม damage ของเบสบอล 25% นะครับ เอามาดูในนี้บ้าง มีอะไรเยอะมากมายเลย อันนี้ก็จะเป็น quest เหมือนกันให้ไม่คุยกับตัวนี้นะครับเขาจะให้ quest มา หาตัวอะไรสักอย่างนะครับมาคุยตรงนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นอุ้ยเพิ่มเงินอุ้ยเยอะเหมือนกันนะ เป็น quest ที่เราทำเพื่อเอาชนีเบสการ์ดแพทนะครับ ต้องใช้อันนี้แล้วก็ อย่างละตัว นี่อันนี้น่าสนใจมาก เราจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยเพิ่ม tier ใช้ประมาณ3การ์ดเพื่อเพิ่ม tier นะครับ ผมไม่รู้กันว่าสูงสุด tier ที่เท่าไหร่น่าจะประมาณ5มั้งผมเดานะครับ นี่ครับหน้าตาพืชใหม่ก็จะเป็นเลมอนเหรอน่าจะเป็นเลมอนนะครับ lemon seed 450M เสร็จแล้วก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับ นี่ ก็จะผ่าน quest แรกไป เอ้ย ต่อไปใช้ตัวนี้ตัวระดับ epic เหมือนกันครับ นี่เราก็จะได้เงินประมาณ 1B ป่ะ 1B 1 ล้านนี่แหละ ต่อไปใช้ตัวนี้ อ๋อ ผมเข้าใจ quest นี้แล้ว ต้องฆ่า แล้วก็มาส่ง quest ต้องฆ่าปุ๊บ แล้วก็มาส่ง quest ที่ตรงนี้ ใช่ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว เหมือนลากเข้าหัวอะไรงี้ ประมาณนั้นนะครับ นี่ไงตัวที่เราต้อง kill นะครับ ถึงจะผ่าน quest ลากเข้าหัว นี่เรียบร้อย อ๋อ ประมาณนี้นี่เอง ก็เล่นง่ายนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมี reset หรือเปล่า นี่ แล้วก็มาใส่ตรงนี้ นี่จะได้นี้ ต่อไปเราจะได้ potato seed เราต้องเอา mythic มาใส่ อ๋อครับ เหมือนว่าจะมีเนี่ย เห็นไหม ผมบอกแล้วตัวนั้นน่าจะเป็นตัว limited เพราะมันเดี๋ยวจะเอาออก นี่เป็นแพ็คเข้ามาใหม่เป็นการ์ดที่น่าสนใจนะ มีหลายการ์ดด้วย ถ้าใครไม่อยากเติมก็สามารถทำ quest ตรงนั้นได้หาพวกอะไรนั่นแหละ แต่ผมจะลองสักหนึ่งอัน ว่ามันจะเป็นไงนะ กด 1 2 3 มาแล้ว อุ้ย การ์ดแบบ จึ๊บ การ์ดแรก การ์ด2 การ์ด3 การ์ด4เข้ม เฮ้ย เหมือน อันนี้ก็เหมือน Battle Pass เลยนะครับ เนี่ย ไต่ไปเรื่อยๆ เฮ้ย เหมือนอยู่นะ แนะนำนะครับ ก็คือเราไม่ควรเติมนะครับ ใช่ ก็คือทำ quest ดีกว่า ไม่ควรเติมเลย ทำ quest ดีกว่า เรียบร้อย อันที่2ผมว่าผมมีดวง อุ๊ย เฮ้ย แสงแบบนี้ ผมว่ามาแล้วใช่ไหม ดวงผมมาแล้ว อาจจะไม่ใช่อันที่2 อาจจะอันที่3 อาจจะไม่ใช่อันที่3ก็ได้ คิดง่ายๆดี อันที่4 อาจจะยัง 5 มาแล้ว นั่นไง มาแล้ว คืออะไรอ่ะ ผมจะอ่านเอฟเฟกต์มันแล้วกันนะ หลังจากสังหาร Brainrot ครบ 1,000 ตัวแล้ว จะเพิ่มค่าสถานะของพืชทั้งหมดให้เป็น 100% เป็นเวลา 5 นาทีนะครับ ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่า แต่จะลองใส่ดูนะครับ เอาละครับ เหมือนว่า เราจะทำซ้ำไม่ได้ เราต้องรออีก 5 ชั่วโมงนะครับ ถึงจะทำได้อีก ก็การแบบผู้เล่นปั๊มแต้มอะไรเงี้ย เอาละครับ อัปเดตการ์ดก็มีแค่นี้แล้วกันนะครับ ว่าผมจะไปลองเล่นดูก่อน แล้วผมค่อยมาอัปเดตอีกทีนะครับ ใช่ เนี่ยพวกนี้ไม่รู้กันว่ามันจะตันที่เท่าไหร่นะครับ น่าจะ50มั้งพวกเอฟเฟกต์การ์ดแล้วค่อยบอกอีกทีแล้วกันนะครับ ก็เอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ถ้าข้อมูลตกหล่นหรือค้างที่หลังคาบ้านใครก็อย่าลืมสอยลงมาด้วยนะครับ ไม่ใช่ก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าข้อมูลตกหล่นนะ ก็เอาไปเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าบายครับ จุ๊บะ